แน่นอนเราฝึกซ้อมเราต้องการการปรับตัวแล้วเป็นการปรับตัวที่มันทำให้ร่างกายเราก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะหรือพัฒนามากขึ้นนะฮะ Only stress no rest นำไปสู่ overtrain หรือ overtraining นะครับ ถ้าเราฝึกซ้อมอย่างเดียว พักผ่อนไม่พอหรือไม่มีการพักผ่อนเลยนะฮะ แน่นอนเราจะพาตัวเองไปสู่ภาวะที่เรียกว่า overtraining syndrome หรือการที่เราซ้อมมากเกินไปนะฮะ
The Solid Pace. T C Triathlon. Yeah. The Solid Pace. T C Triathlon. Yeah. The Solid Pace. T C
สวัสดีครับ ผมที
Triathlon.
ซี Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast
The Solid Pace.
Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬา
T C Triathlon.
ที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่าน รวม ทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆ
The Solid Pace.
มีประโยชน์ ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย
Triathlon.
Ironman U
The Solid Pace.
และ Training Peak Certified Coach วันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ สี่ ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ขีด ทริแอธลอน ดอท คอม สแลช เดอะโซลิดเพซพอดแคสต์ หรือฟังที่ Facebook Page ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม อาร์ ที ซี ทริแอธลอน หากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬา ไม่ว่าจะเป็นในระยะ Sprint Standard Half หรือ Full Distance Ironman และต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมไตรกีฬาแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส เอ Triathlon คุณสามารถติดต่อเราได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ที ซี triathlon หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียด Online Coaching Service ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ขีด ทริแอธลอน ดอท คอม สแลช โคชชิ่งแพ็กเกจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Solid Pace Podcast episode ที่ ห หนึ่งร้อยสามสิบหก นะฮะ อยู่กับผมโค้ชเก่งนะครับ ธนากรชีพธำรงนะฮะ ก็ทำเพจนะครับ Facebook Page TC Triathlon นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม อาร์ ที ซี Triathlon เขียนติดกันนะฮะ ไลน์ ไอ จี ก็ทักทายกันมาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ที ซี Triathlon แล้วก็ ไอ จี ก็ แอท ที ซี Triathlon เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็กำลังจะจบเดือนที่สามของปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วนะครับผมก็เป็นในช่วงใกล้ๆสัปดาห์สุดท้ายนะฮะ ได้ไปซ้อมได้ไปแข่งที่ไหนอย่างไรนะฮะ หรือมี feedback คำถามอะไรนะครับ ส่งกันเข้ามาได้นะฮะ ก็ ไลน์ ไอ ดี ครับ ง่ายๆฮะ แอดไลน์กัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที ซี Triathlon นะครับผม เน้นย้ำกันนะว่า The Solid Pace Podcast เราคือ podcast ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่ง นักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่าน รวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองนะฮะ โดยผม ที ซี Triathlon Ironman Certified Coach ยู เอส เอ Triathlon Level วัน Certified Coach และ EXOS Performance Specialist นะครับผม อ่ะ เราพูดถึง EXOS Performance Specialist นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่ตัวผมเองนะฮะ ได้มีโอกาสไปเรียนนะครับ ออนไลน์นะฮะ ก็ในช่วงต้นปีเขาก็จัดโปรโมชั่นนะฮะ ก็ลดราคาค่อนข้างเยอะเลยครับ เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมก็เลยตัดสินใจเรียนนะฮะ เพื่อที่จะได้เอามาใช้ในการอ่ะประกอบอาชีพเป็นโค้ชวิ่งโค้ชไตรกีฬา แล้วก็ Strength Coach นะครับผม แล้วก็พอเรียนนะฮะ มันมีอยู่บทหนึ่งครับ เป็นบทที่อ่ะพอเราดูตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสำคัญอะไรนะฮะ แต่ว่าพอได้มีโอกาสเรียน แล้วก็อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นบทที่น่าจะเรียกได้ว่าสำคัญมากๆ ถึงสำคัญที่สุดเลย ในมุมมองของโค้ชนะฮะ แล้วก็ส่งต่อไปถึงมุมมองของนักกีฬารวมถึงคนรอบข้างของนักกีฬาด้วยนะฮะ บทนี้ครับเป็นบทที่เขาใช้ชื่อว่า Regeneration Theory and Design a Balanced Approach to Training นะฮะแปลเป็นไทยก็คือว่าเรื่องราวของการ ฟื้นฟู เรื่องราวของการพักผ่อนนะแล้วก็เป็น approach หรือวิธีการที่สร้างความ สมดุลให้กับการฝึกซ้อมนะครับผม เขาเปิดบทนี้นะด้วยคำพูดนะครับ เป็นคล้ายๆสมการนะฮะว่า work บวก rest เท่ากับ success นะฮะ หรือว่า train บวก rest เท่ากับ success นะฮะ อ่ะพูดง่ายๆก็คือ มีการฝึกซ้อม มีการทำงาน บวกกับการพักผ่อน ก็เท่ากับความสำเร็จ คราวนี้ความสำเร็จที่เรา มองหรือเราต้องการคืออะไรก็คือการพัฒนาขึ้น หรือถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์ร่างกายเนาะมันก็คือการ ปรับตัวในทางบวกของร่างกายนะไม่ว่าจะเป็น pace ที่เร็วขึ้น speed ที่เร็วขึ้น วัตต์ average วัตต์ที่มากขึ้น ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แขนขาลำตัวที่มากขึ้นแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาที่เป็นสาย performance นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น คนที่เริ่มต้น คนที่เล่นระดับกลาง หรือคนที่เล่นระดับสูง อยากที่จะ ไปถึงจุดจุดนั้นนะฮะก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะฮะ work บวก rest เท่ากับ success นะครับผม นี่คือ recovery cycle นะหรือวงจรของการฝึกซ้อมแล้วก็การฟื้นตัวของ รูปแบบที่ EXOS Performance Specialist หลักสูตรนี้แนะนำไว้นะ เขามีการเปรียบเทียบครับ ง่ายๆฮะเขาบอกว่า ถ้าเราแบมือของเราออกมานะฮะแล้วเราถูมือเนี่ยลงไปกับพื้นดินนะครับ ถูไม่หยุดเลยนะ ตลอด ห้า ชั่วโมงนะฮะ มือของเราเนี่ยรับรองว่าจะ โอ้โหเรียกได้ว่าแผลเวอะหวะเต็มไปหมดนะฮะ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง แบมือของเราออกมาเหมือนเดิมนะฮะ ถูมือของเราไปบนพื้นดิน นะครับ ห้า นาทีต่อวันนะครับ เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา หนึ่ง ปี ผลที่เกิดขึ้นฮะ แตกต่างกับตัวอย่างแรกคือตัวอย่างแรกเนี่ยมือเราเรียกได้ว่าเป็นแผลเวอะหวะหรือพูดง่ายๆว่ามือแหกนะฮะ แต่ตัวอย่างที่สองนะครับห้านาทีต่อวันเจ็ดวันต่อสัปดาห์ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หนึ่งปีเนี่ย แน่นอนฮะการปรับตัวของผิวหนังบริเวณฝ่ามือของเราเนี่ย เขาจะร่างกายเขาจะปรับตัวแบบเพิ่มความหนาความด้านนะผิวหนังที่มันมี ชั้นผิวหนังมันก็จะถูกสร้าง มากขึ้นมากขึ้นแล้วมือเราก็จะด้านขึ้นและพร้อมที่จะรับงานหรือ workload ที่มันหนักมากขึ้นนะนี่ก็เป็นตัวอย่าง ที่เขาให้มานะครับ คราวนี้ในเรื่องของ ความเครียดเนาะ แน่นอนว่าเราออกกำลังกายนะครับเราฝึกซ้อมการออกกำลังกายนั่นคือการที่เรา เพิ่ม body stress หรือความเครียดเข้าไปให้กับร่างกายนะฮะ เขาบอกว่า stress นะครับ แล้วก็ไปสู่ adaptation นะความเครียด ไปสู่การปรับตัวแล้วก็ไปสู่ super compensation หรือ positive adaptation นะครับแน่นอนเราฝึกซ้อมเราต้องการการปรับตัวแล้วเป็นการปรับตัวที่มันทำให้ร่างกายเรา ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะหรือพัฒนามากขึ้นนะฮะ Only stress no rest นำไปสู่ overtrain หรือ overtraining นะครับถ้าเราฝึกซ้อมอย่างเดียว พักผ่อนไม่พอหรือไม่มีการพักผ่อนเลยนะฮะแน่นอน เราจะ พาตัวเองไปสู่ภาวะที่เรียกว่า overtraining syndrome หรือ การที่เราซ้อมมากเกินไปนะฮะ คราวนี้เรามารู้จักกับคำว่า stress หรือความเครียดกันให้มากขึ้นนะฮะ stress เนี่ยมันก็มีสาเหตุนะครับหรือต้นเหตุนะฮะของความเครียดเนี่ย โอ้หลากหลายฮะหนึ่งคือ environmental นะครับคือสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นก็ทำให้เกิดความตึงเครียดละ สองนะฮะ social psychological นะครับเรื่องของอ่ะ สังคมรอบข้างเรานะครับเรื่องของจิตใจเรานะฮะที่ถูกกระทบกระเทือนก็ทำให้เกิดความเครียดนะฮะ biochemical physiological นะครับ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายหรือการที่เรา มีการ ทานยานะครับหรือทานอาหารบางอย่างนะฮะ ที่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับร่างกายเราก็ทำให้เกิดความตึงเครียดกับร่างกายนะครับ สุดท้ายฮะ anatomical หรือ structural นะครับ การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยอ่ะ มีอาการซ้นนะครับ มีอาการช้ำหรือเป็นอาการบาดเจ็บแบบหนักก็คือ กระดูกหักนะฮะอ่ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ก่อให้เกิดความตึงเครียดกับร่างกาย นะครับ Stress is cumulative ฮะคือความตึงเครียดเนี่ยมันสามารถ ก่อตัวแล้วก็สะสมสะสมสะสมมากขึ้นได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญฮะคือเราออกกำลังกาย ร่างกายเกิดความตึงเครียดเราต้องมีการพักนะครับเพื่อที่ให้ร่างกาย นั้นมีการปรับตัวนะครับผมคราวนี้เมื่อเรามองถึงการ พักนะฮะ rest หรือ recovery เนี่ยมันก็แยกออกเป็นสองอย่างฮะคือ หนึ่ง แบบ active สอง แบบ passive นะครับ active แน่นอนฮะก็เป็นในเรื่องของการ นอนหลับพักผ่อนการเติมสารอาหารเข้าร่างกายนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่เราเขาใช้คำว่า psychological unload นะฮะ ก็คือการ ที่ทำให้เรื่องของสภาวะจิตใจเนี่ยมันได้รับการปลดปล่อยไม่ว่าจะเป็นการ ฝึกการหายใจการทำสมาธินะครับประมาณนี้ในเรื่องของ active recovery นะส่วน passive นะ recovery เนี่ยเขาก็แนะนำไว้นะครับในเรื่องของการ sport massage นะฮะเรื่องของการนวดนะครับ การ stretching การเหยียดยืดนะไม่ว่าจะเป็น dynamic หรือ static นะครับแล้วก็ hydrotherapy นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแช่น้ำร้อนออนเซ็นนะครับแช่น้ำอุ่นหรือการ ไอซ์บาธนะฮะไอซ์บาธหลังการออกกำลังกายนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับง่ายๆของ passive recovery นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ในบทเรื่องของ regeneration นะฮะในหลักสูตร EXOS Performance Specialist เนี่ย เขาก็แนะนำฮะเป็นหลักของการฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็น ในเชิงต่อสัปดาห์ ต่อเดือนหรือรายปีนะครับเขาก็แนะนำว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราควรจะมีวันที่ซ้อมปานกลางซ้อมหนักซ้อมเบานะฮะ เขายกตัวอย่างฮะ สมมติว่าเรานะฮะซ้อมหกวันต่อสัปดาห์นะครับ วันจันทร์ซ้อมแบบมีเดียมหรือปานกลางนะฮะ ระยะทางความหนักก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ วันอังคารอ่ะ ซ้อมในลักษณะที่เป็นอาจจะเป็น high intensity หรือ high volume นะฮะความหนัก อาจจะมากนะฮะหรือ จำนวนระยะทางจำนวนเวลาอาจจะมาก คราวนี้พอวันพุธนะฮะจันทร์อังคารเราไต่ความหนักขึ้นมาแล้ว พอวันพุธเนี่ยให้เป็นวันที่เป็น regeneration day คือ เป็นวัน easy อย่างที่เรารู้จักเนาะ easy swim easy bike easy run นะครับก็คือเป็นการซ้อมนะฮะ by feel เลยครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ เน้นในเรื่องของควบคุมร่างกายเทคนิคนะครับ การเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ต้องสนใจเรื่องระยะทางความเข้มข้นนะฮะ แล้ววงจรก็จะไต่ขึ้นไปอีกฮะพฤหัสปานกลาง ศุกร์ หนักนะฮะแล้วก็เสาร์ก็เบา ส่วนวันอาทิตย์ก็เป็น complete day off คือพักผ่อนอย่างเต็มที่ไม่ต้องฝึกซ้อมใดๆทั้งสิ้น นะฮะ อันนี้เป็นแบบรายสัปดาห์เนาะถ้าเราลองดูแบบ รายเดือนหรือรายปีเนี่ยอ่ะถ้ารายเดือนนะเขาก็จะเน้น ว่าอ่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามนะครับไม่ว่าจะเป็น volume ปริมาณการฝึกซ้อมหรือ intensity ความเข้มข้นก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะส่วนสัปดาห์ที่สี่เนี่ย ให้เบาลงนะครับ สัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์ที่หกสัปดาห์ที่เจ็ดแน่นอนก็ไต่ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง สัปดาห์ที่แปด เบาลงหรือว่าเป็น off ไปเลยนะฮะก็จะวนเงี้ยฮะ cycle มันจะเป็น ไต่สามพักหนึ่งนะฮะหรือไม่ก็ไต่สามแล้วก็เบาหนึ่งนะนี่ก็เป็นการฝึกซ้อมเป็นการวางแผน regeneration หรือ periodization นะครับเป็นรายเดือน ส่วนรายปีนะแน่นอนว่าเขาก็แนะนำในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับที่เป็นเฟสต่างๆนะฮะมีอยู่ห้าเฟสนะฮะคือ pre-season นะครับ pre-season training pre-season competition นะฮะ in season post season แล้วก็ recovery นะครับ ผมจะพูด ทีละอันเลยแล้วกันนะฮะสมมุติว่า ไล่เรียงกันมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับมกรากุมภาเขาให้เป็น pre-season training นะฮะ ความหนัก เรื่องของ volume เรื่องของ intensity ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ preparation ที่เตรียมไปฝึกซ้อมนะครับในเฟสต่อไปนะฮะไม่ได้หนักอะไรมาก pre-season competition นะครับแน่นอนว่า volume ก็จะต้องเพิ่มนะฮะแล้วก็เรื่องของ intensity ก็ต้องเพิ่มนะฮะ in season ครับ ใน เนื้อหาของ EXOS Performance Specialist เนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็น season ที่อ้างอิงจาก ประเทศในแถบซีกโลกเหนืออย่างหลักสูตร EXOS เนี่ยเขาเป็นหลักสูตรที่มาจากประเทศอเมริกาเนาะซึ่งเขาก็จะมีการ แข่งกีฬาเล่นกีฬาที่มัน เข้าสู่ซีซั่นการแข่งขันเนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะตั้งแต่เมษาพฤษภานะครับต่อเนื่องไปถึงฤดูร้อนนะฮะมิถุนากรกฎาสิงหาอันนี้คือเป็นช่วง in season ของเขานะครับ ก็ตัวเนี้ยแน่นอนว่าการฝึกซ้อมก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะในด้านของ volume intensity อาจจะมีเบาในเรื่องของ volume บ้างนะฮะเมื่อถึงสัปดาห์การแข่งขันนะครับ post season นะฮะเขาก็กำหนดไว้ในช่วงของ September October กันยาตุลานะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้นะฮะ ซีซั่นมันจบลงไปแล้วเพราะฉะนั้นนักกีฬาก็ ซ้อมนะฮะเป็นในเรื่องของ maintain นะครับ skill fitness intensity volume นะครับไม่ให้มันหายไปนะฮะส่วน recovery เนี่ยเขากำหนดไว้ก็คือเป็นช่วง November December พฤศจิกาธันวาก็แน่นอนเป็นช่วงที่ โลกตะวันตกนะครับประเทศในแถบซีกโลกเหนือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะครับ ยู เค ยู เอส เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงปลายปีคริสต์มาสปีใหม่นะฮะเขาก็ ซีซั่นมันก็ off ไปแล้วก็ ตรงกับช่วงที่มันเป็นฤดูหนาวพอดีเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬามันก็จะน้อยลงการแข่งกีฬามันก็จะน้อยลงนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะฮะของการฝึกซ้อมนะครับที่กำหนด ขั้นหรือรูปแบบนะฮะ ในเชิงของรายปีเป็น pre-season นะครับ in season post season แล้วก็ recovery นะฮะเขาก็พยายามที่จะเน้นย้ำว่าการซ้อมหนักอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้ตัวเราพัฒนานะควรจะมีการซ้อมแบบหนักสลับเบานะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงความเข้มข้นหรือในเชิง volume ปริมาณนะส่วนจะ มีการกำหนด intensity หรือ volume ในรูปแบบไหนอย่างไรลงลึกในรายละเอียดเนี่ย ก็ สามารถปรึกษากับโค้ชส่วนตัวของคุณได้เลยนะฮะหรือนะครับย้อนกลับไปฟังนะฮะเป็น episode โอ้โหที่ผมทำไว้ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะชื่อว่านะครับซ้อมอย่างไรให้ peak วันแข่งนะก็เป็น episode ที่ผมได้คุยกับท่านอาจารย์นิวัฒน์อิ่มอ่องนะฮะเป็นอดีตโค้ชไตรกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็ปัจจุบันเป็น head coach ของ เชียงใหม่ Multisport นะครับทีมก็ลองย้อนกลับไปฟังได้ฮะที่ The Solid Pace Podcast นี่เลยครับผมก็จะพูด ค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะในเรื่องของ periodization หรือการวางแผนรูปแบบการฝึกซ้อมนะฮะในแต่ละเดือนของช่วงปีนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาทั้งหมดนะฮะของ อี พี นี้ครับพักเพื่อ Perform แบบ EXOS Performance Specialist นะครับ อย่าลืมนะฮะถ้ามี feedback คำถามคำแนะนำใดๆนะครับ สามารถส่งมาได้นะฮะ ไลน์ ไอ ดี at tc triathlon นะครับแล้วก็วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึง คุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info at tc triathlon dot com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at tc triathlon